คนที่จะอยู่กับคุณไปจนนิรันดร์เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนจริงใจ เก็บความลับซ่อนความลับ แอบชอบใครอยู่ แอบคิดถึงใคร แอบมีใจให้ใคร แอบรอคอยใครไหมนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับมีความฟุ้งซ่านภายในใจ มีคนที่อยู่ในใจ เก็บเอาไว้ไม่บอกใคร หากว่าชอบใครอยู่ก็คือชอบมานานมากๆ ชอบอยู่คนเดียวไม่เปลี่ยนใจนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะอยู่กับคุณไปจนนิรันดร์เขาคือใครนะคะ ใครที่จะอยู่กับคุณไปจนนิรันดร์ เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกดาบพลังงานของคนธาตุลม แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู The Fool พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ เป็นคนที่รักอิสระอยู่กับปัจจุบัน มองโลกในแง่ดี ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง พูดเก่งเจรจาเก่ง ประสานงานเก่ง ไหวพริบดี เป็นคนที่เหมือนจะง่ายๆ ชิลๆ แต่ลึกๆในใจแล้ว มีกำแพงเป็นของตัวเอง หรือว่าอาจจะเก็บความลับบางสิ่งบางอย่างไว้ภายในใจก็ได้ เป็นคนที่ดื้อเงียบ เป็นคนที่ดื้อรั้น มีแนวคิด มีแนวทางเป็นของตัวเอง เลือกที่จะทำอะไรแล้วทำจนสุด หากว่ามีคนไม่เห็นด้วยนะคะ มีคนบอกอย่าทำ หากเขาอยากทำ เขาจะไม่เถียง เขาจะไม่ตอบโต้ แต่เขาก็เลือกที่จะทำอยู่ ทำแบบเงียบๆ เป็นคนที่ดื้อเงียบมากๆนะคะ หรือว่าบางทีก็อาจจะอ่านใจเขาไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ของเขากับคุณกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไง รอคอยเฝ้าคอยนะคะ แอบรัก แอบชอบ มีกันและกันอยู่ในหัวใจไหมนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมนะคะ เหตุผลของเขาทำไมเขาถึงเลือกที่จะอยู่กับคุณไปจนนิรันดร์เพราะอะไรนะคะ เขารอคอยของเขามาแบบนี้ เขารอคอยของเขามานานแล้วนั่นเองนะคะ เดทนะคะ การจบสิ้น การแตกสลาย การพังทลาย ชีวิตที่จบสิ้นไป หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่จะจบสิ้นไปแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ขึ้นนั่นเองนะคะ ความหวั่นไหว ความเซนซิทีฟในหัวใจ sixth sense ลางสังหรณ์ ความลับเก็บซ่อนไว้ การทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การลงมือทำ การ take action ความเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนำพาหรือว่าการทำอะไรที่ถูกต้องเหมาะสมคู่ควรนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณมีใจให้กับใคร คุณรอคอยใครอยู่ คนที่เคยรู้จัก เคยสนิทสนม เคยรู้สึกดีด้วยมากๆนะคะ ยังลืมเขาไม่ได้ ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ พลังงานของคนคนนี้คือคนที่อยู่ในหัวใจของคุณมานานมากๆแล้ว หากว่าคุณยังคงเก็บความรู้สึกเก็บหัวใจไว้ให้กับเขาอยู่ มีเกณฑ์มากๆว่าตัวเขาเองนะคะ แม้ว่าจะดูเหมือนกับล่องลอยเลื่อนลอยหรือไม่ได้สนใจอะไร ลึกๆในใจเขาก็มีคุณอยู่ในหัวใจแล้วก็มีคุณเพียงคนเดียวด้วย เป็นพลังงานของคู่ที่ต่างคนต่างรอคอยกันและกัน ต่างคนต่างรอให้อีกฝ่ายทักมาหรือว่าแสดงออกให้ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายนั่นเองนะคะ เก็บอาการไว้ ปล่อยเงียบ ปล่อยนิ่ง ปล่อยจอยเหมือนกับไม่รู้สึกอะไรนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ลึกๆในใจต่างมีกันและกัน ต่างเก็บความรู้สึกนั้นไว้ให้กันและกันอยู่ ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครคนอื่นเข้ามาเลยนะคะ คนที่อยากจะอยู่กับคุณไปจนนิรันดร์ก็คือเขานั่นเอง คนที่คุณก็เก็บหัวใจของคุณไว้รอเพียงแค่เขานั่นเองนะคะ ทำไมเขาถึงอยากอยู่กับคุณไปจนนิรันดร์ เพราะว่าความรู้สึกนี้ฝังอยู่ในหัวใจของเขามานานมากๆแล้ว หยั่งรากลึกลงไปมากๆแล้ว ในความผูกพัน ในความรู้สึกในหัวใจของเขานะคะ จินตนาการได้ถึงเพียงแค่คุณเท่านั้น ยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา ยังคงรู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่คิดถึงคุณ คุณยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงก็ตาม คุณคือคนที่สำคัญในหัวใจของเขา คนที่เขามีแต่ความหวังดีความจริงใจแล้วก็ความเป็นห่วงให้นั่นเอง หากว่าคุณต้องการเขา หากว่าคุณต้องการความช่วยเหลือจากเขา เขาพร้อมที่จะมาหาคุณได้เลยในทันทีนั่นเองนะคะ